โอ้
ไม่
เออให้อาหารปลา
B C B B A C B B
โอ้โห เต็มเลย นี่ปลาอะไร
A C B
ใช่ปลาคาร์ฟไหม
C B B.
ปลาคาร์ฟกับปลาทับทิม
ปลาอะไรเปิดเยอะมากเปิดมีซิมีสีอะไรบ้าง
ดูสิ โอ้โห อ่ะให้อาหารปลาเร็ว
วิมันกระเด็น เปิดปลามันกระโดดเมื่อกี้
ปลามันมานี่มันมารอกินของชอปเปอร์เต็มเลย เห็นเปล่า โอ้โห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 
เปิดดูที่เท้าเปิดดิเนี่ย เปิดดูปลาเนี่ยเห็นไหมเยอะมาก เปิดดู โอ้ นี่ไงลูก ดู เห็นอย่างนี้ใช่ไหมบ้างดูดิ โอ้โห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 มันหิวนะเนี่ย มีใครให้อาหารมันหรือเปล่าเปอร์ดูดิ